โชว์ครั้งนี้ก็มีทั้งนายแบบนางแบบแถวหน้าของเมืองไทยมาร่วมแสดงแบบเสื้อผ้ากว่า 50 ชีวิตนะคะนำโดยพี่ม้าออนภาค่ะ ไม่รู้ว่าต้องฝ่าฝน
นี่ดิฉันจะว่า
มาหรือเปล่าชุดนี้ใช่ไหม
ดิฉันไม่รู้ว่างานนี้เมื่อไหร่อ่ะเขาว่ากันว่า
สีเหมือนเลย
ชุดเอาเหรอ
อ๋อ
ว่ากันว่าชุดนี้แหละที่นางหิ้วขึ้นมอเตอร์ไซค์รับจ้างอ่ะ
เพราะว่าฝนตกมากใช่ไหมคะ
ต้องบอกว่าวิธีการจัด Fashion Show ในครั้งนี้ดูดีมากๆเลยทีเดียว
อืม
รันเวย์ก็คือทางเดินนะคะ ที่นั่งแสงแล้วก็วิธีการจัดสรรสวยงามมากๆนานๆจะได้มาเดินในบรรยากาศที่ดีๆอย่างเงี้ยรู้สึกมีความสุขมากๆเลยทีเดียว แล้วก็เสื้อผ้าก็แน่นอนอยู่ในห้างสรรพสินค้าเซ็นก็จะมีหลากหลายแบรนด์ หลากหลาย แนวหลากหลายแฟชั่นมากมาย แต่ว่าก็เป็นการอัปเดต เทรนด์ของ ฤดูหนาวนี้ค่ะ
นอกจากพี่มาก็ยังมีคุณโยยศวดี คุณตองภัครมัย คุณนุชนิรนาถตุ๊กชนกวนันท์คุณเคนภูภูมิ แล้วก็ยังมีนักร้องจากเวที KPN ด้วยนะคะ รวมไปถึงเซเลบริตี้อีกมากมายค่ะ
เฮ้ยดิฉันรู้แล้วมันเป็นการผสมผสานระหว่างผับ
ค่ะ
กับรันเวย์
ก็ประมาณนี้ก็ต้องมีเพลงมี sound ออกมาเวลาเดินจะได้รู้สึกมีอารมณ์ร่วมแล้วก็สนุกด้วยนะคะ
มีหน้าผู้สื่อข่าวเราชอบมากกลับมาตึงๆเลย
อืม ครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่เรา
ไปต่ออตกกันต่อ
อาจจะมองไม่เห็นบางคนจะแบบว่าคิดว่า 360 องศารันเวย์จะต้องเป็นวงกลมแต่ที่
นั่นน่ะสิ
อืม
เขาบอกในที่นี้ก็คือจอต่างๆ
ไม่ใช่
นี่เขาพยายามมองเห็นเห็นไหม
อ๋อ
นี่คือการนี่เขาหมุนกล้องไปรอบ hall นะฮะ
ค่ะ
ก็คือรอบ hall มีทั้ง lighting แล้วก็จอต่างๆ รอบ hall เลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราเข้าไปเราจะได้เหมือนกับถ้าภาษาอังกฤษเขาจะเรียกว่าได้ experience อีกแบบหนึ่งคือมันมาจากอบอุ้มเราทั้ง
อื ม
360 องศา
ไม่ใช่เวทีเป็นวงกลม
มีน่าล่ะ
ครับ
ไม่ใช่อย่างนั้นนะคะ
อืม
ไม่ใช่แต่บางชุดก็โอบอุ้มเราทำให้เราสายตาจดจ่ออยู่กับบางชุดได้อย่าง360องศาจริงๆสุดยอด
ก็ขึ้นอยู่กับนางแบบด้วยแล้วก็ cutting ผ้าต่างๆแบรนด์ต่างๆด้วยนะคะ
อืมอ่ะมาก็มาฝากคุณผู้ชมกันเป็นการล้ำหน้าไปของแฟชั่นแล้วก็เทคโนโลยีต่างๆ
ครับ
ใช่เขาบอกว่าประเทศไทยตอนนี้นี่เรื่องของแฟชั่นกำลังมีทิศทางที่ดีขึ้นนะคะคนไทยสนับสนุนเรื่องของผลงานรวมไปถึงดีไซเนอร์มากมายทีเดียว
นะคะ อื ม ใช่แล้ว
ครับผม
ค่ะ
นะ
อ่ะออกมาจาก Central World ครับ เดินต่อมาอีกนิดหนึ่งนะฮะ
ไปไหนคะ
ไป